มาเตรียมกันในบทที่ สอง เรื่องการวิเคราะห์งบการเงิน การวิเคราะห์งบการเงินก็คือ กระบวนการค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับฐานะทางการเงิน ผลการดำเนินงานของธุรกิจ งบการเงินของกิจการ ผู้ใช้ประโยชน์จากงบการเงิน ผู้บริหาร ความรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงานของฐานะการเงิน เจ้าหนี้ ให้กิจการเงินกู้หรือเป็นผู้ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ผู้ลงทุนทั่วไป ผู้ที่มีเงินออม เงินเหลือ ที่จะไปลงทุนในธุรกิจ รัฐ ก็จะเป็นกรมสรรพากร กระทรวงการคลัง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ วิชาการ แล้วก็นักศึกษาก็เพื่อการศึกษา ประโยชน์ของการวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อเป็นเครื่องมือกลั่นกรองเบื้องต้น ช่วยพยากรณ์ฐานะทางการเงิน และผลการดำเนินงานในอนาคต เพื่อประกอบการวินิจฉัยปัญหาในการบริหารงาน เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์งบการเงิน การวิเคราะห์งบการเงินโดยใช้วิธีอัตราส่วนทางการเงินก็คือ ratio ratio ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า อันก็คือ วัดสภาพคล่อง วัดประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์ วัดสภาพหนี้ วัดความสามารถในการทำกำไร อัตราส่วนสำหรับผู้ลงทุนในหุ้นสามัญ วิธีแนวนอน วิธีแนวตั้ง วิธีแนวโน้ม แล้วก็งบกระแสเงินสด วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องอันนี้ แล้วก็แนวนอน แนวตั้ง แนวโน้ม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปทำความเข้าใจก่อน อัตราส่วนทางการเงินหมายถึง การนำรายการงบการเงินมาเปรียบเทียบกัน สัมพันธ์กันในรูปแบบอัตราส่วนหรือร้อยละ งบการเงินที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์ก็คืองบฐานะการเงินแล้วก็กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ทบทวน องค์ประกอบของฐานะการเงิน ฐานะการเงินคือการแสดงวันใดวันหนึ่ง รายการที่แสดงก็จะมีสินทรัพย์ หนี้สิน แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น มีแหล่งเงินทุนจากหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น เอ่อ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็จะมาลองทำในแบบฝึกหัดข้อที่เราก็จะมาดูโจทย์กันก่อนนะ ในตรงนี้ข้อมูลที่ห้า เขาให้งบฐานะทางการเงินมา มีปีก่อนแล้วก็ปีหลัง เอ่อ แล้วก็งบกำไรขาดทุน จงวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินและสรุปผลการประเมินระหว่างดีพอใช้ควรปรับปรุงของไอเนี่ยค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม แล้วเขาก็ให้ข้อกำหนดเพิ่มเติมมาก็คือ บริษัทมีอัตราส่วนขายเชื่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบระยะเวลาบัญชีคือ สามร้อยหกสิบ วัน ราคาของหุ้นสามัญคือ สิบห้า แล้วก็บริษัทจ่ายเงินปันผลก็คือ สองหมื่น โอเค เราจะมาเริ่มทำข้อแรกกัน ข้อแรกใช่ไหม อัตราส่วนสภาพคล่อง อัตราส่วนของหมุนเวียนเขาให้สูตรมาคือสินทรัพย์ สินทรัพย์หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนก็ไปดูในสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนของอะไรล่ะทีนี้ เราต้องดูของปลายงวด คิดปลายงวด สินทรัพย์หมุนเวียนปลายงวดก็คือ หนึ่งล้านหกล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเอาให้ปากกาไม่ใหญ่เลยแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะทุกคน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนคือ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่ากับ ปัดขึ้นก็กลายเป็น สองจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ไปเทียบกับอุตสาหกรรม เราเขียนว่าอะไร ถ้ามันมากกว่าอุตสาหกรรมก็คือดีใช่ไหม ก็คือตอบดี เพราะว่าที่เราคำนวณมามันได้เยอะกว่า ต่อมา อัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็วก็คือเอาเงินสดบวกลูกหนี้แล้วหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน เงินสดก็คือ เก้าแสน บวกด้วยลูกหนี้ ลูกหนี้เท่าไหร่ ลูกหนี้การค้า ห้าหมื่นห้า เอ้ย ห้าแสนห้าพัน หาร หนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนก็คือ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่ากับ สองจุดสามห้า เราเขียนว่าถ้ามันมากกว่าคือมันดี ที่เราคำนวณมามันมากกว่าอุตสาหกรรมก็ดี ต่อมาหาอัตราส่วนประสิทธิภาพการบริหารสินทรัพย์ ก็จะมีอัตราส่วนหมุนเวียนของลูกหนี้ เขาให้สูตรมาว่าขายเชื่อลูกหนี้เฉลี่ย ลูกหนี้เฉลี่ยก็คือลูกหนี้ต้นงวดบวกลูกหนี้ปลายงวดแล้วหารสอง ขายเชื่อ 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 ล้าน ก็คือเอาราคารายได้จากการขายเนี่ยไปคูณกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ราคาขายเชื่อ ได้เท่าไหร่ ก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น หาร ลูกหนี้ต้นงวดกับลูกหนี้ปลายงวดบวกกันแล้วหารสอง ต้นงวดเท่าไหร่ลูกหนี้ โอ้ย iPad ลูกหนี้ต้นงวด ต้นงวดดูช่วงที่ไอเนี่ย ยี่สิบห้าคูณหก x หก แล้วก็ปลายงวด แล้วก็หารสอง รวมกันทั้งหมดมันก็คือ หนึ่งจุดหกสาม หนึ่งจุดหกสาม ซึ่งมันน้อยกว่านี้ ควรปรับปรุง มันน้อยกว่าอุตสาหกรรมก็เลยควรปรับปรุง ต่อมาจำนวนวันในหนึ่งปี เอ้ย ระยะเวลาในการเก็บลูกหนี้ถัวเฉลี่ยเขาให้สูตรมาคือจำนวนวันในหนึ่งปี อันนี้โจทย์กำหนด เนี่ย คือ สามร้อยหกสิบ วัน หารอัตราส่วนลูกหนี้หมุนเวียนก็นี่ไง อัตราส่วนลูกหนี้หมุนเวียนเราหามาได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหกสาม ใช่ไหมล่ะ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ ก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเป็นวันให้ปัดขึ้นอย่างเดียวนะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด วันทำไมมันมากกว่า มากกว่าคือดี เอามาอัตราส่วน ว้าย อัตรา อัตราการหมุนเวียนของสินค้า ต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงที่เฉลี่ย สินค้าคงที่เฉลี่ยที่มันมีคำว่าเฉลี่ยอะ ให้จำมันเลยว่าก็คือต้นงวดบวกกับปลายงวดที่มันเป็นคำศัพท์ข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์คงเหลือต้นงวดแล้วก็บวกกับสินทรัพย์คงเหลือปลายงวดแล้วก็หารสอง อ๋อ เราไปดูต้นทุนขาย ต้นทุนขายอยู่ที่เท่าไหร่ ต้นทุนขายคือ สามแสนหกหมื่น หารด้วยสินค้าคงเหลือต้นงวดบวกสินค้าคงเหลือปลายงวดแล้วหารสองได้เท่าไหร่ หาสินค้าคงเหลือก่อน นี่สินค้าคงเหลือต้นงวด ต้นงวดคือที่มันเป็น x หกนะ ศูนย์กี่ตัวแล้ววะเกินกว่าตัว บวกปลายงวด เวลาเราพูดวะเมื่อกี้แล้วเราเอาไปลง YouTube น่าจะไม่เป็นไรเพราะว่ามีแค่เพื่อนเราดูโอเค อันนี้ถ้ามันพอดีกันก็คือพอใช้นะมันเท่าเท่ากัน ต่อมาระยะเวลาในการเก็บสินค้าจำนวนวันที่เขากำหนดมาให้เมื่อกี้ก็คือสามร้อยหกสิบแล้วก็อัตราหมุนเวียนนี่ไงที่เราหาไปเมื่อกี้เนี่ยมันได้เท่าไหร่เอามาใส่ โอเคหนึ่งจุดศูนย์เก้าประมาณประมาณได้เท่าไหร่ประมาณสามร้อยสามสิบเอ็ดวันคือเราคำนวณ คำนวณได้เท่าไหร่เอากดกดกดเครื่องคิดเลขก่อนนะ มันประมาณได้ ยี่สิบสามร้อยสามสิบจุดยี่สิบเจ็ดเราก็เลย ไม่รู้สิอาจารย์เขาปัดขึ้นอ่ะ อืมก็ปัดขึ้นตามอาจารย์นะต้องปัดขึ้นอย่างเดียว ซึ่งมันมากกว่าก็คือ มันต้องน้อยกว่าถึงมันจะดีแต่นี่มันมากกว่าก็คือต้อง พอใช้ มากกว่ามาหนึ่งวัน ต่อมาอัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์รวม รายได้จากการขายเมื่อกี้เท่าไหร่หนึ่งล้านสองใช่ไหม หารด้วย สินทรัพย์รวมเฉลี่ย สิน ต้นงวดบวกไปบวกกับปลายงวด ปากกา แล้วหารสอง ทั้งหมดบวกกันได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสามแปด ถ้ามันน้อยกว่าตรงนี้ก็คือดี ต่อมาอัตราส่วนวัดสภาพหนี้ ข้อแปดนะอัตราหนี้สินรวมต่อหนี้สินเอ้ยต่อสินทรัพย์รวมหนี้สินรวมหารด้วยสินทรัพย์รวมคูณหนึ่งร้อยนี่โอเคหนี้สินรวมเราต้องเอา ทั้งหมดนี่บวกกันมาถึงจะได้หนี้สินรวมนะคะ ไอ้หนี้สินวนเวียนอะเขาบอกมาให้แล้วมันคือห้าสองเจ็ดเราไปบวกกับหนึ่งล้านสาม มันจะได้หนี้สินรวมคือหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หารด้วยสินทรัพย์รวมสินทรัพย์รวมปลายงวดก็คือ โอเคเสร็จแล้วก็คูณหนึ่งร้อยจะได้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ คือมันเสี่ยงน้อยเสี่ยงน้อยเท่ากับดี หนี้สินรวม อันนี้เป็นอัตราหนี้สินรวมต่อ ของผู้ถือหุ้นใส่มา หนี้สินรวม แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นนี่นี่นี่ตรงนี้นะคะใส่เข้าไป คำนวณออกมา หน่วยเป็นเท่า ถ้ามันน้อยกว่าน้อยกว่าก็คือดี โอเคหน้านี้ได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน เป็นหน้าต่อไปแล้วนะ นี่แล้วก็ อัตราส่วน วัดความสามารถในการจ่ายต้นทุนทางการเงินสูตรคือกำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้ เรียกสั้นๆว่า อี บี ไอ ที ก็คือมันอยู่ตรงนี้ อี บี ไอ ที ใช่ไหมเห็นไหม อี บี ไอ ที ก็คือ หกแสนสี่หมื่น ต้นทุนทางการเงินต้นทุนทางการเงิน นี่ไงต้นทุนทางการเงินก็คือ ห้าแสนคำนวณออกมาได้เท่าไหร่หนึ่งจุดสองแปดเฉียดนิดเดียวค่ะทุกคนเกือบหนึ่งสองเจ็ดแล้ว <laughs> ถ้ามันมากกว่าคือมันดี นี่มากกว่าดี ก็ต้องจำด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ยังจำไม่ได้ อัตราส่วนวัดความสามารถ อัตราส่วนที่วัดความสามารถในการทำกำไร ข้อที่สิบเอ็ด กำไรขั้นต้น เอากำไรขั้นต้นมาหารกับ รายได้จากการขายคูณหนึ่งร้อย กำไรขั้นต้นเขาให้มาเท่าไหร่ กำไรขั้นต้นให้มาอยู่ที่ แปดแสนสี่ โอ้ปากกา รายได้จากการขายคือ ล้านสองคำนวณออกมาค่ะ เอ้ย คูณหนึ่งร้อยด้วย อย่าลืม อย่าลืม เท่ากับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันมากกว่าอุตสาหกรรมก็คือดี แล้วก็อันต่อมาหาอัตรากำไรสุทธิ สูตรคือกำไรสุทธิหลังภาษี หารด้วยรายได้จากการขาย แล้วก็คูณหนึ่งร้อย ขอเขียนรายได้จากการขายก่อน เป็นเลขหนึ่งนะ กำไรสุทธิหลังหักภาษี ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คำนวณออกมาค่ะได้เท่าไหร่ ได้ สามจุด เอ๊ะ ผิดปะ เราคำนวณผิด หรือว่าถูก ได้เก้า เก้า เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มไม่ชัวร์แล้ว ใช่ ถูกแล้ว ทำไมคะ มันมากกว่าอุตสาหกรรมก็คือดี ต่อมา อาร์ โอ เอ อาร์ โอ เอ ก็คือกำไรสุทธิหลังหักภาษีใส่มาก่อน กำไรสุทธิหลังหักภาษี คูณหนึ่งร้อยใช่ไหม แล้วก็หารด้วยสินทรัพย์รวม สินทรัพย์รวมอีกแล้ว สินทรัพย์รวมก็คือ สามล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน ได้ทั้งหมด หารออกมาค่ะ คำนวณออกมาได้ตรงกันไหม ได้ตรงก็ไปต่อ มันมากกว่าอุตสาหกรรมก็คือดี ก็คือไอ้แถบเนี้ย ถ้ามันมากกว่าคือดีหมดเลย ต่อมา อาร์ โอ อี กำไรหลังหักภาษีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น คูณหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อย ได้ แปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ตรงกันไหม มากกว่าดีอีกแล้ว ต่อมานะคะ หา อัตราส่วนกำไรผู้ถือหุ้น เอ้ย ผู้ลงทุนในหุ้นสามัญ หาอัตรากำไรต่อหุ้น อี พี เอส สูตรคือกำไรสุทธิหลังภาษี ลบด้วยเงินปันผลจากหุ้นบุริมสิทธิ์ แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญ กำไรหลังหักภาษี ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น ลบด้วย หุ้นบุริมสิทธิ์ นี่จดกำหนดมาให้ล่างสุด หมื่น จำนวนหุ้นสามัญ จำนวนหุ้นสามัญ หุ้นสามัญเขาให้มาอยู่ที่ แปดแสนใช่ไหม หุ้นละสิบ ก็คือเอา แปดแสนอะหารสิบ มันจะได้เท่ากับ แปดหมื่น ปากกาไม่ติด เสร็จแล้วก็คำนวณค่ะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ซึ่งมากกว่า ดี ต่อมาหาอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้น P ทับ E ราคาตลาดต่อหุ้นสามัญ ราคาตลาดหุ้นสามัญ นี่นี่นี่โจทย์กำหนดมาให้คือ สิบห้า หารกำไรต่อหุ้น หนึ่งจุดหนึ่งห้า กำไรต่อหุ้น เลยเอามาใส่ เอาปากกาขีดให้ก่อน โอ้เอ้ย คุณพี่ขานั่งถามตั้งนาน โอเค ตอนนี้รู้แล้วนะคะ เท่ากับ มากกว่าคือดี เงินปันผลคูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยกำไรสุทธิหลังหักภาษีแล้วก็เงินปันผลของบุริมสิทธิ์ เงินปันผลเราจะมาหาเงินปันผลกันที่สูตรด้านล่างตรงนี้นะคะ กำไรสะสมต้นงวดนะต้นงวด เก้าหมื่นสองพัน บวกกับกำไรสุทธิของผู้ถือ ผู้ถือหุ้นสามัญ ก็คือเอากำไรสุทธิ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ลบกับ สองหมื่น ที่มันเป็นบุริมสิทธิ์ที่เขาหามาให้ แล้วก็ลบกับกำไรสะสม หมื่นหนึ่งแสนแปดหมื่น นี่กำไรสะสม ก็นี้มันเป็นต้นงวดอะไรก็ต้องเป็นปลายงวดถูกไหม เท่ากับเท่าไหร่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เป็นบาทต่อหุ้นนะคะ ก็จะเอา หกหมื่นหารแปดหมื่น โอเค เราได้แล้วใช่ไหม ก็จะเอามาเขียนข้างบนนะคะ หารด้วยกำไรสุทธิหลังหักภาษีมันคือ หนึ่ง ลบด้วย สองหมื่น ทั้งหมดมันจะได้คูณหนึ่งร้อยด้วยลืมอีกแล้ว เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุด มากกว่า ดีค่ะ นี่อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอันที่หนึ่ง เยอะมาก สูตรเลยเนี่ย โอเค